เดี๋ยวสอบถามที่เขาโดนเนี่ยเออไอ้คนเดียวกัน
เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายรูปด้วยใส่หมวกเลย เดี๋ยวได้ถ่ายรูป ถ้าถ่ายถ่ายรูปตรงที่มันตัด
มันชี้ยังไงมันตัดตรงไหน
ถ่ายถ่ายด้วยกันเออน่ะ
เออเดี๋ยวขวา
เออนั่งนั่งรถง่าย
เนี่ยไอ้เสื้อขาวเจ้าของอยู่แน่น่ะ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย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  ไอ้
เป็นใครเป็นเจ๊เนี่ย
เตรียมมาเองเลย
ว่าถ้ากู้ภัยบอกมาเขาจะได้รีบเอาตั๋วไปว่า
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
คนอ่ะที่เขาที่เขาโพสต์ไปแล้วอ่ะ
ตรงแปดเก้าพาซ่าตรงทางไปไอ้น้องหอยตรงทางไป มี
มันดูดูกล้อง
แล้วก็อยู่ในบ้านมีแล้วก็
พฤติการเขาเป็นไงครับ
เอา ที่ตัดตัดแล้วก็ หลายพันครับ
นี่เราเราติดกล้องไว้เนาะ
ติดกล้องไว้ก็หาเอาออกแต่เจ้าเลยครับ อยู่ตรงนี้ครับ
เมื่อกี้เนี่ย
กี้ก็ไปแล้วครับกำลังอยู่ตรงนี้แต่ตู้เนี่ยตัดไปเละเรียบร้อยแล้วเห็นหรอ ครับ ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเป็นคนเดิมเพราะว่าแถวเนี้ยโดนกันหมดเลย ครับลอง
มันหายเยอะเลยอันนี้โดนข้างหน้านี่ผมก็เปิดอีกที่หนึ่งอ่ะอันนั้นก็โดน ดีนะซื้อกุญแจแบบนี้
เหตุการณ์เป็นยังไงครับพี่ตอนตอนตอนคนร้ายเข้ามาเนี่ยครับ
ก็คือติดกล้องแล้วก็เห็นครับเตือนที่แล้วโดนไปละรอบ
ตอนเช้านี่เลยเหรอครับ
ครับตะกี้นี่เลยครับ
คือเข้ามาทำอะไรยังไงนะฮะลักษณะพฤติการ
ตัด
ใช้ครีมใช้ครีมที่ตัดเลย
ครับ
อ๋อเราเราเห็นในกล้องเลย
ครับ
ก็ออกมา
ออกมาแล้วก็ เห็นคาตาเลยครับ
อืม
แถวนี้โดนหมดเลยครับ
แต่ว่าก็คือเขาก่อเหตุหลายครั้งละ
คนร้ายยังบอกว่ายัง บอกว่ามาเตอร์แรกมาจาก Chiang Mai แต่ว่าแถวนี้โดนหมดเลย
อืมที่ผ่านมาเคยโดนมาแล้วหลายครั้งแล้ว
เดือนที่แล้วครับข้างนี้ก็โดนแถวนี้ก็โดนฝั่งนู้นก็โดนตำรวจกับฮุงครับเออตำรวจจะไปสืบสวนต่อ
แต่ไม่คิดว่าจะออกมาทำเหตุตอนเช้าอย่างนี้เลย
ครับ
ครับโอเคครับ
ครับ